สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Sniper Elite V สอง part ที่
eighteen forty-five hours. I didn't have much time.
สิบ แล้วนะครับ The End แล้วนะครับ part สุดท้ายแล้วครับ
Stopping Wolf meant heading straight back into the
มาวันนี้ เราก็อ่า
ไม่อยากให้จบเลย
heart of Berlin.
มาฆ่าไอเฮียบูฟ นะ
With most of the city in ruins, the only
ไอแว่นน้อย
มึงอย่าไปเรียกไอ้เฮียวู
location for this shot was right back where I started.
ฟมึงต้องเรียกว่าคุณวูฟ
อ๋อ คุณบูฟนะ
I needed to get to the Brandenburg Gate.
ไรนะให้ ฆ่าคนที่ไม่ใส่แว่นใช่ ป่ะโอเค
The city was on fire, the battle raging, like a vision of hell. And somewhere,
ก็ไม่รู้นะแบบนี้เอาเฮียอะไรไปมั่ง
อ่ะสตาร์ทเกม
hell of that firestorm,
ก็เอาระเบิดไปดีกว่า เพราะรู้สึกว่าทิป
that bastard
ถึงยังไงพวก
ไม้ ทิปไม้แม่งไม่จำเป็น
ไอ้พวกผมก็ไม่เคยเล่นกันกันก่อนนะก็
taking all the secrets of the rocket program to Moscow.
เล่นกัน ตามธรรมชาติเด็กของพวกเรานี่แหละ
เล่นแม่ง มั่วๆแล้ว
ซุ่มมั่งไม่ซุ่มมั่ง
บูมั่งไม่บูมั่งตายมั่งเริ่มใหม่มั่งอืมเจริญเถอะมึง
เราก็มาถึง เราก็มาถึงกันตรงนี้โอ้โหแม่งมัน
part นี้ค่อนข้างซีเรียสนะ ซีเรียสมาก
ใช่ค่อนข้างซีเรียสโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัส
ไหวไหวไหม
ปวดขี้ไอ้เหี้ยแม่ง
เกี่ยวเหี้ยอะไรด้วยเนี่ย
เสียวฟันเลยเหี้ยเสียวฟันเลยสัตว์แม่งจากบ้านใครว่าเสียงดังเอียดเลยเหี้ยเอ้ยกูเหมือนจะเจอสุดหล่อ
โอ้ยเหี้ย mark ไม่ทันไอ้สัตว์ mark ไม่ทัน
ว่ะเอ้ยสุดหล่ออยู่สุดหล่ออยู่บนตึกหนึ่งตัวเว้ย
mark ไหนวะอ๋อนี่ไงสุดหล่อ
มันยังไม่รู้ตัวเว้ย
เอาแล้วเอาแล้วมึงย่อแล้วมึงเริ่มนั่งย่อแล้ว
เร็วๆดีระเบิดอะ
อุ้ยเมื่อกี้กูเห็นสุดหล่อเดินผ่านกำแพงไปตัวหนึ่งเลย
ผ่านกระเบน
นี่ไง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 โคตรหล่อเลยสัตว์หน้าย่นชิบหายศัลยกรรมมา
สุดหล่อ เย็ด
ศัลยกรรมหน้ามา
sniper ระวังไว้ What the fuck
นี่ไงมึงพูด sniper อยู่เนี่ย Oh my fucking
เฮียกระเด็นเลยสัสโอ้ยเฮียเลยระเบิดเลยนะหี
god อ้าว ขอโทษ
อืมอืมโอ้ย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 พ่อมึงไอสัตว์
อืมมีเหี้ยอะไรไหม
ระวังระวังระวังโอ้พ่อมึง
ไอ้เหี้ยมึง
มึงเคยได้ยินคำว่าบางระจันป่ะ
ยังไง
นี่ไงแบบกูเนี่ยมึงมาช่วยฮิวกูด้วย
กูไม่ใช่ medic ไงสัตว์
กด E กดกด E medic medic กูขว้างระเบิดกลับไอ้สัตว์
อุ้ย
มึงขว้างมากูขว้างกลับไอ้สัส
กวางด้วย
ใช้ภาษาบ้านแม่งเลยเฮีย
Fire in the hole
ขว้าง กูไม่บอกแล้วว่าขว้างขว้างขว้างเฮียอะไรกูบอกขว้างแม่งเลยไอ้สัส
เอาเฮีย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยอย่า มา
อย่าอะไรเพื่อน
โผล่หน้าขึ้นมา โผล่หน้าขึ้นมา เอื้อตีลังกา
คนหน้าหล่อเหลาขึ้นมา
ถ้า ถ้าเกิดระยะใกล้เดี๋ยวกูจะใช้ sniper แบบเล็งยิง มีอะไรน่าโดมั่ง อืมเฮียอะไรก็ไม่รู้ เอาไปเถอะ
ไปไปทางไหนเนี่ย
กดแมปดูสักนิดนึง ตรงไปแล้วก็อ่า เลี้ยวขวา
ตามทางเลยวะใช่ไหม
ใช่
นั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
มา โคน
มึงเอาอะไรเนี่ยมาเนี่ยโคนโคนหรือว่าเวลลอด
โคนดิ ยิงมันจะตาย
ถ้าโคนเดี๋ยวกูต้องนำหน้า เวลลอดไม่ต้องนำหน้า ไม่มี สุดหล่อไม่อยู่
กูอยากฆ่าไอ้เฮียวูฟ มาเราจะมาชิงความได้เปรียบกันใครจะฆ่าไอ้เฮียวูฟได้ก่อนคนแรก
ไม่เอาไม่ชิงเว้ยยังไงใครยิงได้ก็ยิงอ่ะเกมนี้เขาไม่แย่งกันเลย มึงแย่งกันมึงก็เลิกเล่นเนี่ยเฮีย เชื่อกู นอนแม่งเลยสัตว์เออ
อืมรถถังมีคนอยู่หนึ่งคน กูมารถถังไว้ด้วยแหละ กูอยากยิง
กูเจอหัวกระสุนไอ้สัตว์
กูขอยิงคนในที่มันอยู่บนรถถังก่อนมันไส้เหี้ย
แป๊บแป๊บอย่าเพิ่ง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 
กดตัววีพูดทำไม
อ่ะ มึงยิงเลยนะ
ระเบิดดัง ใจร้อน วัยรุ่นใจร้อน
มึงแม่งไม่ยอมยิงไอ้เหี้ย
ระเบิดแม่งยังไม่ดังเลย มาแล้วมาแล้ว
ถึงระเบิดมันจะไม่ดังยังไง รถรถถังแม่งระเบิดขนาดนั้นมันก็ต้องรู้กันอยู่แล้วแหละ เฮ้ยโซเวียตเว้ยโซเวียตเว้ย ธงธงโซเวียตไอ้อะ
โซเวียตตอนนี้โซเวียตมัน มันยึดเยอรมันได้แล้ว
มันน่าจะมี Barrett นะเว้ย
สมัยนี้มีแล้วแม่งโอ้โหชนะสงครามมาแล้วไงพวก sniper
ไอ้เหี้ยกระสุนแม่งเท่า แม่ง ความความยาวแม่ง เอาง่ายๆเอา เอาเอาเอาไอ้นิ้วกลางกูสองอันติดกันอะ นั่นแหละเท่าเท่ากระสุน
ใช่เลย
Barrett อะ
ใช่เลยใช่ไหม
เออ ไองานวันเด็กอะ เคยมีอยู่แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า Barrett
เฮ้ยรถถังนั้นพังยังวะน่ะเสียวน่ะ นี่ไม่ใช่แม่งยังไม่พังไอ้สัตว์หันปืนมาชิบหายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยยังไม่พังนะดิฮะ เฮ้ยสันสันสันมันยิงมาจากไหนมันวะ มึงแม่งก็ยิงกันจัง
โหปืนมันสาดมากอะเฮียยังกับปืนปืน Gatling Heavy งั้นแหละเฮีย โอ้ยเฮียมี sniper ด้วย เอาไงดี
ไปแล้วกูรอ sniper ให้แล้ว
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นภาพกูภาพกูสีเทาแล้ว
มันจะ อยู่ตรงไหนกันวะ
มี sniper อีกเจริญทำมึง
มึงปาระเบิดไปเลยก็ได้ไป
ระเบิดเลยใช่ไหม
เออมึงจัดการไอตัวข้างล่างก็ได้กูจัดการ sniper เอง กู เอาด้วยสิวะ
กูเล่นระเบิดหมดเลยเนี่ยอะ ต้ม
เจ็บทำฟอร์มไอ้เหี้ย เฮ้ย sniper ตัวนั้นยิงยิงจากไหนวะกูเจอแล้วกูเจอแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยมาข้างๆอีก เก้
ถ้ารถถังมานี่แม่งกู
แป๊บนึงพักหายใจก่อน
กูว่าเลิกเล่นเถอะเฮีย
พักหายใจก่อนโอ้โอ้โอ้ โอเค
ปาระเบิดยัดเข้าไปตรงนู้นเลยเอาดิ เอาไปแดก
ตะกี้กูปาระเบิดมั่วมากเลยไม่โดนเลย ล่อแม่งระเบิดหมดตูดเลย sniper แล้วไงอะ
Move that gear up เอาไม่ใช่
โอเค สงครามจบแล้ว
คนละเกมไอ้เหี้ย
สงครามจบแล้ว ไอ้รถถัง
ถังคันนี้มึงระเบิดยัง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แม่งมีคนขับอยู่แม่งถอยถอยมาทับเราแหละไอ้เหี้ย
ทางไหนเข้าตึกเหรอ
นี่ไง
โอเค
เราต้องขึ้นไปข้างบนเบอร์ลิน
อ้าว
ไอ้วูฟมาแล้วไอ้วูฟไอ้วูฟไอ้วูฟชิบหายไอ้วูฟ
โห แม่งหล่อสัตว์ <laughs> เหี้ย
หน้าแม่งเหี่ยวมากไอ้เหี้ย
หล่อชิบหาย
ไปเลยไปเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
ขึ้น ขึ้นอุ๊บ
เอาไปไหนวะไปทางไหนวะ
ขึ้น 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 ขึ้น
ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ยเหี้ยแม่งกูได้อะไรวะเนี่ย
มึงยิงได้มึงยิงไปนะเว้ย
มาเร็ว ยิงได้ยิงไปนะ
เออไม่ห่วงนะเนี่ยคะแนนเนี่ย ลงคะแนนเหี้ยไม่ห่วงนะเนี่ยอย่าให้วูฟหนีแล้วกัน หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
โอ้ยแหลกไอ้เหี้ยระเบิด เย็ดเค
เออ
โอ้โห
นั่นแหละ
โดนตรงไหน นี่เนี่ยมึง
เอ อด่าไปฟินเลยเหี้ย
ไอ้สัตว์
โอ้โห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 
ไอ้เหี้ยไม่ใส่หมวกกันน็อกขับ
ตบมือตบมือ
เสร็จแล้วเว้ย เย็ดเค
แหมไอ้เหี้ย
The Battle of
มึงเป็นคนยิง
นี่
Berlin ended at eight twenty-three the next morning, May second, nineteen forty-five,
The Battle Berlin อ่ะเบอร์ลิน เอ่อสงครามเบอร์ลินได้จบในเวลา
when Commander General Weidling submitted the surrender of German forces
แปดนาฬิกายี่สิบสามนาที ในเช้าวัน ต่อมานะครับ
to General Chuikov of the Red Army.
อ่า ก็กูแปลได้แค่นี้นะ
Within a few days, the war ended,
ครับ
อืม
but
อ่า สงครามก็จบแล้วฮะตอนนี้เบอร์ลิน
already
ก็กลายมาเป็นของเยอรมันเหมือนเดิมนะ
a new war was beginning,
ครับ
the Cold War, and I was its first soldier.
First sword อือหือและฉันคือทหารคนแรก เย็ดเค
ไม่หล่อเลย เย้จบแล้ว
จบแล้วครับ ตบมือครับ
ตบมือ
ผมพวกผมก็แค่จบกันจนได้นะครับ เกี่ยวกับ Sniper Elite นะครับ
โอเค
โอเค ดีเอ็น
อืม
จบแล้ว bye part สิบ goodbye ลาก่อน ต่อคราวหน้าเป็นเกมอะไรเดี๋ยวมาติดตามกัน
ครับ ครับ
โอเคครับ bye